สงสัยแม่งอยากได้ลูกปืน จะเอากี่นัดดีล่ะ เดี๋ยวกูจัดให้ไอ้สัตว์ เป็นคนไม่กลัวใครซะด้วยสิ ให้เช็คจัดไป วันนี้นอนเร็วกว่าที่เคยและเพอตื่นนอนตอนดึก มองดูนาฬิกาเพิ่งจะตี 2รีบกระดาษกับปากกามาสรุปเรื่องราวผ่านก่อนตอนสิ้นปี และคว้าโทรศัพท์มาเปิดบีทใส่ทำนองเข้าไปด้วยความหลงไหลไม่สนใจว่าจะดึกแค่ไหน คนเรานี่ก็พิลึกกึกกือวันสนใจแต่เรื่องใต้สะดือ เปิดบีทโอสคูว่าซ้ำๆคำเริ่มไหลมาเต็มลำ พอปีนี้เจอแต่พวกระยำก็เลยต้องถอยห่างมันทำดีตั้งมากมายแต่แม่งไม่เคยจำ ใครให้ผลประโยชน์แม่งก็อวยกัน ให้กูเป็นตัวเองเพื่อมันมันก็ไม่เห็นความสำคัญเฮียเองแล้วมาโทษกูพวกมึงเป็นเฮียอะไรกัน พ่นน้ำลายใส่กูคงคิดว่ากูคงจะเลื่อนมั้งสุดท้ายมันก็หล่นใส่หน้ามึงเองอยู่ดีเพราะเรามันต่างชั้น เปรียบเหมือนฟุตบอลมึงคงอยู่โซนตกชั้น ส่วนกูได้แชมป์เพราะชนะใจตัวเองที่อยู่เหนือกิเลสนั้นบอกกูแต่เสือกทุกเรื่องสมองมึงเป็นอะไรมากไหมจำไม่ได้หรอที่เคยบอกไว้ว่าล้ำเส้นเมื่อไหร่จะเจอกับอะไรเพราะเรามันต่างจากคนทั่วไปก็ตรงที่ใจ ถ้าฆ่าพวกมึงให้ตายก็คงไม่ได้อะไรวันนั้นกูเลยปล่อยมึงไป กูใช้จิตวิทยาเพื่อลองใจแต่เสือกอยากจะกลับมาโคตรจะลำใหญ่ ใครเขาจะเอาลงพวกชีตอโหนก็ยอมมาลน กูอยู่คนเดียวมันองลงค้นพบพรสวรรค์ที่ติดตัวมา เหมือนฟ้าได้ลิขิตให้อดทนจนถึงเวลาผ่านการพร่ำเพียรภาวนา ตอนนี้อยากเป็นแรปสตาร์ฆ่าคนด้วยวาจาจะแรปจนกว่าจะมีคนมาเล็ดเป็กเขียนก่อนสะท้อนสังคมด้วยล่ามที่คมกว่าฟันน้ำนม ตอนล้มก็มีแต่แม่ที่ไม่เคยโทษว่าลูกแย่ ลองล้มดูบ้างจะได้รู้ว่าเหลือใครในชีวิต ชีวิตมีขึ้นและมีลง แต่เวลาลงไม่เหลือใครพอมีกูเลยไม่รู้สึกว่าเดียวดายไม่จำเป็นต้องมีใครเข้ามาอยู่ข้างกายเพราะกูจะไปให้ไกลกว่าที่มันพูดไป ไม่สนใครหน้าไหนมาขวางทางกูจะยิงตรงกับบานเผด็จการแม่งเมื่อไหร่จะไปพวกเห็นคนเป็นไพ่พี่น้องร่วมอุดมการณ์กูยังอยู่ข้างใน ส่วนพวกฆ่าคนตายยังได้อภัย ในว่าเมืองศรีวิไลเห็นแต่นักการเมืองที่หวังแต่ผลกำไร ก็อยู่กันแบบไทยๆถ้ามัวแต่กลัวตาย ตอนชุมนุมกูก็ไปขับไล่เผด็จการ ถ้ามัวนิ่งเฉยมันก็ยิ่งได้ใจ พวกมีตำแหน่งใหญ่โตพวกมึงกลัวเฮียอะไร ประชาชนมือเปล่าออกมาขับไล่แล้วพวกมึงไปไหนพอชนะขึ้นมาศึกมาเสนอหน้าลงสมัครผู้แทนเดี๋ยวก็ตบด้วยแหวน กูจะสู้จนกว่าจะชนะมึงมี112แต่กูมีสมอง ฆ่าพวกมึงให้ตายก็คงไม่ได้อะไรวันนั้นกูเลยปล่อยมึงไป กูใช้จิตวิทยาเพื่อลองใจแต่เสือกอยากจะกลับมาโคตรจะลำใหญ่ ใครเขาจะเอาลงพวกชีตอโหนก็ยอมมาลน กูอยู่คนเดียวมันองลงค้นพบพรสวรรค์ที่ติดตัวมา มันฟ้าได้ลิขิตให้อดทนจนถึงเวลาผ่านการพร่ำเพียรภาวนา ตอนนี้อยากเป็นแรปสตาร์ฆ่าคนด้วยวาจา